เอาละครับเดี๋ยวพามาที่สนามมวยรังสิตวันนี้ก็ เป็นศึกของ เพชรยินดีนะฮะเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะ ก็อังคารที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จากเวทีมวยรังสิตนะฮะ สี่คู่แรกนี่ก็รับชมได้ทาง ทู โฟร์ ยู สี่คู่หรือว่าจะดูคู่ขนานนะครับดูคู่ขนาน
เอาดี
ดูคู่ขนานไปกับ
เอ๊ะแต่เก้าอี้เราหายไปหมดวะ
แอปพลายทีวีวันนี้ก็ทั้งหมด เก้าคู่นะครับนี่เก้าคู่ช่ำๆเลยแม่ต้องบอกว่ามวยรุ่นเล็กทั้งนั้นนะร้อยปอนด์นี่เยอะนะก็มีร้อยหกมีร้อยเจ็ดแล้วก็สูงสุดก็ร้อยสิบหกปอนด์นี่อ่าเดี๋ยวมาดูหน้ากระดานว่าคู่มวยยังอยู่ครบไหมนะอ่าเดี๋ยวดูผมครับ อ่ะคู่แรกนี่พอหลักบุญไอ้บวยมาสนามเมืองบวกพอหลักบุญนะอังคารที่ยี่สิบสองคู่แรกยังอยู่นะคุณธรรมจิตอาสาบางแก้ว วันนี้ก็สี่สิบสามกิโลเจอกับกังปรีน้อยสิทธิ์กกาฬสินธุ์ คู่ที่สองเอ็กต้าครับเอ็กต้าอึ้งอุบลครับร้อยสิบหกวันนี้ก็เจอกับเพชรพงพันธ์สายมุงสนุกเกอร์นี่ ส่วนคู่รองก็เป็นเทียนหลวงครับอึ้งอุบลครับ หรือว่าเกียรติทอฝันครับร้อยสิบสี่เจอกับราชบุตรนุ้ยสี่มุมเมือง คู่เอกก็เอานี่เลยฮะบังไฟพิฆาตสายมุงสนุกเกอร์ครับ ร้อยปอนด์เจอกับทัพไทยสอเปรมบุตรนะฮะนี่ก็คือหรือว่าสี่สามครึ่งนะนะช่องทูยูสี่คู่ คู่ห้าครับเป็นพลอยมงคลจอเมืองสี่ครับวันนี้ก็ร้อยสิบสามเจอกับเพชรดอนจานสิทธิ์พอกาลสินธุ์ แล้วก็คู่หกก็เป็นนนทชัยครับนนทชัย ท็อปแฟมิลี่ยิมครับ เจอกับเพชรมนตรีโจโจ้มวยไทยยิมคู่นี้ก็ร้อยปอนด์ คู่เจ็ดก็เป็นนายกกวยกวยบางคอแหลมแหมนึกว่านายกชกร้อยปอนด์นะ ร้อยปอนด์ครับหรือว่าสี่สิบเอ็ดกิโลนะฮะ เจอกับเพชรสายทานครับเพชรสายทานสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมาแล้วสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน คู่แปดครับเพชรวังหินกล้วยบางคอแหลมร้อยปอนด์ หรือว่า สามสิบแปดกับสามสิบแปดครึ่งนะวันนี้ก็เจอกับเพชรชลทานนะอย่าอย่าหลงนะเพชรสายทานกับเพชรทานมันคล้ายๆกันอยู่นะ แล้วก็คู่เอกช่วงที่สองเป็นคุณหารครับดาบทิพย์บางรักร้อยหกต่อให้เสือดำ ออกเพชรขุนศึกร้อยเจ็ดนี่วันนี้ก็เก้าคู่นะยาวๆไปเลยฮะ เมื่อวานนี้ใครดูศึกมวย ไทยพันธมิตรที่สงขลานี่แม่เมื่อวานนี้เจ้าบ้านนี่ไม่สภาพไม่ได้กันเลยตายเกือบทุกตัวเจ้าบ้านโดนนกเกือบเทียบเลย ท่านต่อกินหมดวันท่านรองไม่เคยมาเลยรู้สึกจะมาพลิกแค่สองคู่ที่เหลือนี่เรียบร้อยหมดเลย อ่ะเดี๋ยวรอน้ำมวยมามาสอบน้ำหนักรอสักครู่นะครับ เสือดำครับวันนี้ร้อยเจ็ดนะสอบนะครับสอบสอบสอบ
ทางลงทาง
ร้อยแปดจุดหนึ่ง
ร้อยแปดจุดหนึ่งไป จดด้วย
ร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง
สอบนะร้อยสิบหก
ยัง
เออ
สอบสอบสอบ
ขึ้นไปสิลูก
ขึ้นไปเลย ใช่
ยังไม่หกเก้าเลยหรอก
ร้อยสิบหกจุดเก้า
มาลดจุดเก้า
โอเค
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งอ่ะ
หมอตรวจยังมีใบแพทย์ยัง
ในบรรยากาศหน้าตา
ยังเลย
ยังยังยังก็สอบก่อนนะ
ชั่งนะครับ สอบก่อนครับ
แต่ตีไม่ต้องเขียนศูนย์ข้างหน้าเขียนศูนย์แล้วก็
แม่ไปแม่
ถอดออกมาเบิร์ดนี่นะลูก
เขียน เขียนลดจุดเก้า
รอรอช่างดี
พี่ถอดออกเบิร์ดหอยมันอายป้อยขึ้นไป
ลดจุดเก้าเขียนเขียนว่าจุดเก้ามีจุดอยู่หน้าด้วยเออจุด
ถอดออกเลย
มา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 
อยู่หน้า
ปล่อยขึ้น คนหนึ่ง สี่สาม
กลางปี
นี่สี่สามนะ
กลางปีเหรอใช่ไหม กลางปีครับ กลางปีน้อยนะฮะ
สี่สามจุดหนึ่ง
สี่สามจุดหนึ่งลูกขีดหนึ่งประมาณครึ่งปอนด์ลูก
อ่ะ เขียนเลย
เรากลางปีนะ
เอามาสอบยังลุยเลย
ตอบยัง
สี่สามจุดหนึ่งลดจุดหนึ่ง
บรรยากาศสอบน้ำหนักครับมวยมันสนั่นเมือง
ลดหนึ่งขีดลดหนึ่งขีดไม่ต้องเขียนจุดหนึ่ง
บวกพอหลักบุญ
เขียนหนึ่งแล้วจุดไว้ข้างหลัง
พี่พี่พี่ก็สอบ
อ่าจุดหนึ่ง
อ่าเนี่ยมาช่างจริงเลย
เนี่ยทีนี้ช่างได้แล้ว
อ่า
คู่ห้า
ชื่อ
มาขึ้น
อ่าขึ้นไปลูกอันนี้สอบ
ตอบผู้ไหน
เพชร
นะ
ดอนจันร้อยสิบสาม
ดอนจานเพชรดอนจาน
ร้อยสิบสามจุดแปด
อ่าลดจุดแปด
เกินเกินจุดแปด
รอบแรกรอบสอง
อันนี้จริงเลยนะ
กัดร้อยสิบสาม
อ่าไปอันนี้ขาดเลย
จริง
ร้อยสิบสามจุดสี่ลดจุดสี่
เกินจุดสี่ครับคนบวกครับ
ไป
โอเค
เกินนิดนึง สี่สามจุดสองดูน้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญจากเวทีมวยรังสิตนะฮะ ก็มาครบทุกคนเลยนะ วันนี้ก็มวยเด็กล้วนๆนะฮะมวยเด็กล้วนๆสูงสุดก็ประมาณร้อยสิบหกปอนด์ อ่ะมาดูคู่แรกครับ คุณธรรมนะนี่จิตรสาบางแก้วครับ สี่สิบสามกิโลมา สี่สิบสามจุดหนึ่ง ครับ เจอกลางปีน้อยครับสิทธิ์กกาฬสินธุ์ก็มา สี่สิบสามจุดหนึ่ง คู่แรกนี่ก็ผ่านทั้งคู่นะครับ คู่ที่สองเอ็กต้าครับอึ่งอุบลครับ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า เกินไปจุดเก้าลดจุดเก้ายังไม่ผ่านเจอกับเพชรพงพันธ์ สายมูลสนุกเกอร์ครับก็มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด เหมือนทั้งคู่นะฮะ ส่วนคู่รองเป็นเทียนหลวงครับเทียนหลวงอึ่งอุบลครับหนึ่งร้อยสิบสี่มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง ยังไม่ผ่านวันนี้เขาเจอกับ อ่า อะไรเนี่ยเพชรพงพันธ์สายมูลสนุกเกอร์ก็มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด ส่วนคู่รองนี่เป็นเทียนหลวงครับนี่มาเทียนหลวง อึ่งอุบลก็มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง
เฮ้ยอีกนิดเดียวศูนย์ขึ้นหน้าก็ได้แล้ว
ส่วนราชบุตรครับราชบุตรนุ้ยสี่เมืองก็มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ส่วนคู่เอกก็ สี่สิบสาม ครึ่งนะบังไฟพิฆาตครับ บังไฟพิฆาตก็มา สี่สิบสามจุดแปด
ได้
เกินอยู่จุดสาม ส่วนท็อปไทยนี่ยังไม่มานะท็อปไทยสอบเป็นบุตรวันนี้ก็เป็นลูกของยุทธการอเทพสุทินไม่น่าจะมีปัญหานี่คือสี่คู่แรกครับน้ำหนักมาดีทุกคนเลย
ข้างบนข้างบน
ส่วนคู่ห้าพลอยมงคลครับพลอยมงคลจอมเมืองศรี ร้อยสิบสามมาร้อยสิบสามจุดสี่เกินไปจุดสี่ส่วนคู่ชกเป็นเพชรดอนจานครับนี่สิทธิ์กอกาลสินก็มาร้อยสิบสามจุดแปดยังไม่ผ่านแล้วก็คู่หกก็นนทชัยครับนนทชัย นนทชัยวันนี้สีเสื้อท็อป
เหนือทัพไทย
ไมลี่ยิมนะมายี่สิบเก้าจุดสาม
เหนือทัพไทย
ลดจุดสาม
มันอยู่ไกลคน
ส่วนเพชรมณีครับเพชรมนตรีครับเพชรมนตรีโจโจ้มวยไทยยิมก็ร้อยอ่ามายี่สิบเก้ากิโลพอดี คู่เจ็ดก็
เดี๋ยว
มันจะเก็บบัตรดูแลดูแลไม่ได้อายุไม่ถึงนะ
นายกป่วยครับนายกป่วยกล้วยบางคอแหลมสี่สิบเอ็ดกิโลนะ
บอกกูแล้วบอกว่าแต่ไปปรับน้ำหนักไอ้ปรับอายุนะให้เขียนสิบห้าปีอะไร
มาสี่สิบจุดแปด ส่วนเพชรสายทานครับเพชรสายทาน
เก็บบัตรเลยนะ
สิทธิ์หลวงพี่น้ำผลวันนี้ได้น้ำหนักครึ่งโลนะฮะก็มา สามสิบแปดจุดหกผ่านเรียบร้อย นะฮะส่วนนายกป่วยนั่นนะเจอกับเพชรสายทานมาสิบ สี่สิบจุดเก้า นายกป่วยมา สี่สิบจุดแปด ผ่านเรียบร้อยคู่แปดเพชรวังหินนี่เพชรวังหินวันนี้กล้วยบางคอแหลมก็ สามสิบแปดจุดสามสิบแปด นะฮะมา สามสิบเจ็ดจุดเก้า ส่วนคู่ชกนี่ได้น้ำหนักครึ่งโลก็เป็นเพชรชลทานคู่แฝดอ่านผิดขออภัยนะเพชรสายทานกับเพชรชลทานเป็นคู่แฝดกันก็มา สามสิบแปดจุดหก ลดไปจุดหนึ่งผ่านเรียบร้อยคู่เอกช่วงที่สองครับขุนหารครับขุนหารดับทิศบางรักวันนี้ต่อน้ำหนักให้เสือดำออกเพชรขุนศึก หนึ่งปอนด์ขุนหารมา หนึ่งร้อยหกจุดหกยังไม่ผ่านเจอกับเสือดำครับเสือดำมา หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง นี่คือน้ำหนักล่าสุดจากเวทีมวยรังสิตนะอ่ะวันนี้ก็ทูพยูสี่คู่แล้วก็แอปพลายทีวีอีกห้าคู่ดูคู่ขนานไปนะครับวันนี้น่าจะสัก แปดสิบเก้าบาทมั้งประมาณนั้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเช้านี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวนักมวยช่างเสร็จเดี๋ยวมาปิดตาช่างอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ